โรงเรียนบ้านแกงหอมสาขาบ้านม้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ ห้า ตำบลเมืองแปง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน ที่มาและความสำคัญ เนื่องด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดนโยบายปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มุ่งเน้นด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีนโยบายเร่งด่วน สพฐ Quick Policy สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นไปตามนโยบาย และให้การจัดการเรียนการสอนในภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้สถานศึกษาต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน โดยเฉพาะในโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ที่มีข้อจำกัดทางด้านภูมิศาสตร์ ตลอดจนสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่มีความซับซ้อน ขาดสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย เพื่อเสริมพัฒนาการของเด็ก ทั้งในระดับปฐมวัย และในระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านแกงหอม สาขาบ้านม้ง ได้เล็งเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน จึงได้จัดทำโครงการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียน โดยมุ่งให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ และมีพัฒนาการในด้านต่างๆ ในเด็กปฐมวัย และนักเรียนในระดับประถมศึกษา ในรูปแบบการจัดกิจกรรมในกลุ่มสาระต่างๆ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอง เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดสังเคราะห์ สาม เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติและมีพัฒนาการในการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัย สี่ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียน โรงเรียนบ้านแกงหอม สาขาบ้านม้ง ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านการทำกิจกรรมในกลุ่มสาระวิชาหลัก หนึ่ง กิจกรรมเสริมทักษะการเป็นพลเมืองที่ดี สอง กิจกรรมวิทยาศาสตร์ สาม กิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ ห้า ขั้นตอน สี่ กิจกรรมเสริมสร้างทักษะทางคณิตศาสตร์ และ ห้า กิจกรรมการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษด้วยโฟนิกส์ โรงเรียนบ้านแกงหอม สาขาบ้านม้ง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณครับ